ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโน มหายโส สิทธิสัมปัสสัมปันโน นิพโย นิรุปัทโว ตัสสะเตชานุภาเวนะโสทิเม โหตุสัพพทา พระครูนิวิตปุญญากร หลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ ผู้สืบทอดพุทธคมมาจากหลวงปู่เทศ วัดสัททะเล ซึ่งท่านนั้นเป็นเหลนแท้ๆของหลวงปู่เทศ โดยผ่านทางหลวงพ่อเดิม แห่งวัดหนองโพ หลวงพ่ออิน วัดหางน้ำสาคร หลวงพ่อหมึก วัดสัททะเล และหลวงพ่อโหมด วัดโคกเดือ มีเรื่องเล่าขานถึงตอนครั้งที่หลวงปู่เทศวัดสะทะเลจะมรณภาพว่าหลวงปู่เทศได้สั่งเสียไว้ว่าให้หลวงพ่อเดิม หลวงพ่ออิน หลวงพ่อหมึกว่าในปีจอถัดไปนั้นจะมีลูกหลานของท่านมาเกิด มาเพื่อรับใช้พระพุทธศาสนา ไปจนตลอดอายุไข ลูกหลานคนนี้จะมาสืบทอดพระกรรมฐาน และพุทธาคมที่ท่านได้ถ่ายทอดเอาไว้ ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนช่วยกันอบรมสั่งสอน ถ่ายทอดวิชากรรมฐาน และพุทธาคมให้ด้วย เมื่อลูกศิษย์ทั้งหลายได้ฟัง ก็ตั้งตารอคอยว่าจะมีเด็กคนใดในตระกูลของหลวงปู่เทศมาเกิดขึ้น ตามที่หลวงปู่เทศได้ทำนายเอาไว้บ้าง จนกระทั่งในวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2465 ครอบครัวของหลานของหลวงปู่เทศที่มีชื่อว่านายพุทธและนางแก้ว ก้อนจันเทศ ซึ่งอยู่หมู่ที่ 7 บ้านสะทะเล ตำบลย่านมัสซี อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ได้คลอดบุตรชายคนหนึ่ง และได้ตั้งชื่อให้ว่าเด็กชายพัด ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่สนใจคลิกกันเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแอบส่องแล้วกันนะครับ ยังอยู่กันที่เหรียญรุ่นเฮงเฮงเฮงหรือว่ารุ่น 99 เฮงเฮงเฮงของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ วัดทานทหารหรือวัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ หัวคลิปนั่นก็เป็น ส่วนหนึ่งของประวัติของหลวงพ่อพัฒน์ที่เคย นำเสนอไปนะครับแล้วก็มีหลายๆท่านเอาไปทำคลิปเป็นประวัติของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยลอง search หาดูแล้วกันนะใครที่ยังไม่ทราบประวัติของหลวงพ่อพัฒน์สักเท่าไหร่อ่ะนะก็คลิปนี้ก็เลยนำมา เรียกว่าทบทวนนะทบทวนให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกันนะว่าได้ร่ำเรียนวิชามาจากสายไหนนะครับรุ่นนี้นะรุ่นเฮงเฮงเฮงเนี่ยนะต้องกราบขอขอบคุณและก็ขออภัยนะครับสำหรับหลายๆท่านที่จองแล้วไม่ได้ดั่งใจนะจองแล้วไม่ได้ตามที่ตกลงกันไว้ต้องขอกราบขออภัยมาณที่นี้อีกครั้งนะครับผมก็พยายาม นะเรียกว่าอะไรพยายามอยากจะให้ทุกคนได้อย่างที่จองอะนะ เรื่องนี้ต้องคุยกันหลังไมค์อยากทราบรายละเอียดนะ ว่ามันเป็นเพราะเหตุอันใดนะครับ เอาเป็นว่านะ ก็เป็นวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งนะรุ่นหนึ่งที่ อยู่ในสายของหลวงพ่อพัฒน์นะมีการปลุกเสกกันไปวันที่ 9 ตุลาคม 2563 เวลา 9 นาที9โมง 9 นาทีหรือประมาณเนี้ยแหละนะ9โมง 9 นาที นะ วันที่ 9 ด้วยนะใครจะไปแทง 999 นี่ก็ <laughs> มาดูกันว่าผม มีอะไรนะ ก็เหรียญสามกษัตริย์นี่แหละครับเอามาให้ชมกันอีกทีนะ คลิปที่แล้วที่มารายงานเรื่องการรับวัตถุมงคลล่าช้าเนี่ยก็ได้นำมาให้ได้ชมกันบ้างแล้วนะเป็นเหรียญ เฮงเฮงเฮงหลวงพ่อพัฒน์นะนี่ อันนี้เป็นเหรียญรายการที่เท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อนนะ รายการที่ 7 นะรายการที่ 7 เนื้อ สามกษัตริย์นะสามกษัตริย์ จะสร้าง 499 องค์นะครับ 499 องค์ดูอย่างนี้ไม่ค่อยชัดนะดูอย่างเงี้ย นะเราจะดูยังไงให้ชัดดี ระเบิดซีนเลยแล้วกันนะเพื่อความสบายใจนะ นี่นะ เหรียญพวก เนื้อเงินเนื้อที่มัน วิงวิงเนี่ยสะท้อนแสงเยอะๆเนี่ยจะดูแบบว่าโอ้ดูยากนะดู ไม่ค่อยซึ้งอ่ะนะดูอย่างนี้ไม่ค่อยซึ้งนะ เดี๋ยวปรับหน่อย นี่ซึ้งแล้วนะอันนี้เริ่มซึ้งแล้ว <laughs> ปรับแสงนิดหนึ่งนะนี่ เริ่มซึ้งแล้วเนี่ยนี่ก็ดูนะประมาณนี้นะ เหรียญ สามกษัตริย์499 องค์ในการจัดสร้างนะนี่499 องค์นะนี่
อีกชื่อเต็มๆเขาก็ชื่อ99เฮงเฮงเฮงนะ นี่มีหมายเลขนะหมายเลขตรงนี้แล้วก็มีโค้ด3กษัตริย์โอ้เมื่อวานนี้ จะส่ง <laughs> ผิดพลาดไปนะ นี่ 3K นะนี่ อันนี้โค้ด 3K เนี่ย 3K เป็นลักษณะนี้นะอันนี้ก็มาเจาะกันหน่อยแล้วกันนะมี นี่เล่นหางขึ้นไปข้างบนนะนี่ เรื่องบล็อกนี่ไม่ทราบเหมือนกันนะยังไม่ทราบเหมือนกันว่าแยกบล็อกยังไงนะ ของก็เพิ่งไม่กี่วันนี้เองนะไม่ถึง10วัน นี่มีโค้ดนะด้วยนะมีนะ นะอย่างเงี้ยนะ โค้ดนะ สามกษัตริย์นะแล้วก็หมายเลข นี่นะเนื้อสามกษัตริย์ นี่เล่นหางอย่างนี้นะ ดูขอบหน่อยแล้วกัน ลักษณะขอบเนี่ย นี่คมนะตัดคมนะ ว่าเครื่องปั๊มยังใหม่ๆอยู่นะเครื่องปั๊มของโรงงาน ยังใหม่ๆอยู่นะนี่ตัดคมมากเลยนะขนาดชิดขนาดนี้นะไม่แหว่งแสดงว่าตัวตัดนี้คมมากนะ เนี่ยหูชิดเลยนะ เนี่ย แดงๆนี่เป็น โรงยานะโรงยาโรงสามกษัตริย์นะ ทำสีสามกษัตริย์ นี่ นะด้านล่างก็เป็นนี่เลยนะพญาราหูนะ ด้านในนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยันโสรสหรือเปล่านะเพราะว่าเล็กมากนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่เป็นพญาราหูแน่นอนนะ พญาราหูมาดูความชัดเจนหน่อยแล้วกัน นะดูห่างๆไกลๆเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดเจนนะเนี่ย ในตาเป็นเม็ดนะในตาเป็นเม็ดนะ เดี๋ยวนี้โอ้โห ของใหม่ๆมานี่ต้องระมัดระวังหน่อยนะ เรียกว่าใหม่มาเนี่ย เรียกมีเก๊มาทันตาเห็นแต่รุ่นนี้ยังไม่เห็นนะ เพราะว่าเพิ่งออกมาได้ไม่กี่วันเองนะ วันที่9 10 11 12 13 14 15นะ 6-7 วันนี้เองนะอันนี้ นี่ ในตาซึ้งไหมเนี่ยดูแล้วนะ นี่ลายแบบจีนนะเฮงเฮงเฮง ตามชื่อรุ่น นะ แล้วข้างบนก็เป็นมะอะอุนะมะอุอะ นี่ อันนี้คือเนื้อ 3K นะ เนื้อ 3K 499 องค์ในการจัดสร้างนะเนื้อ 3K ไปแล้ว แล้วของผมก็มีอะไรเนี่ยก็มีชุดกรรมการนะชุดกรรมการของผมมีแค่3ชุดนะ3ชุด 3ชุด นี่กรรมการ นี่ออโต้หน่อยนี่ นี่ กรรมการนะ นี่ชอทอ ชอทอไปว่าอะไรน่าจะเป็นชอทอนี่มันแปลว่าอะไรเนี่ย <laughs> ชอทออันนี้เดี๋ยวดูก่อน ชอนอชอนอ อันนี้ชอนออันนี้อยู่ในชุดกรรมการ3เหรียญนะ อันนี้เป็นอะไรชองอ นะ ชุบเงินหรือเปล่าชุบเงินนะชองอนะชุบเงิน ชุบทองทิพย์อะทองเหลืองอะนะไม่รู้ชุบหรือเปล่านะ <laughs> ไม่ได้ อ๋ออันนี้เป็นนาคนะอ๋ออันนี้เป็นสีนาคนะไม่ได้เป็นสีทองแดงเอาโอเคเป็นนาคแล้วกันนะ ชอนอเป็นนาคนะนาคเงินทองนาคนะเป็นชุบนะเป็นชุบ ชุบเงินชุบทองชุบนาคโอ้เพิ่งเข้าใจอะเนี่ย <laughs> โอ้ใช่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  ชุบทองนะชุบเงินแล้วก็ชุบนาคลงยา นะ เพิ่งอ่านทบทวนใบจองอะนะ จะสร้าง600ชุด600ชุดนะ600ชุด ก็เนี่ย ตอนที่เขาโชว์นี้จะตรงนี้เป็นลงยาแดงนะ แต่ทำไมงานออกมาเป็นลงยาเขียวนะ นี่ ชุดหนึ่งก็จะมีนี่ แล้วก็ นี่ เลขเดียวกันนะทั้ง3เหรียญ นะจะส่งให้ทุกท่านแล้ววันนี้นะ ก็อันนี้จะมี2โค้ดนะ ชุบเงิน เนี่ยชุบเงินนะ กรรมการกอไก่นะกรรมการ นิ่งๆหน่อย นะ กอไก่แล้วก็โค้ดนะ นี่ แล้วก็ชงอนี่ชุบเงินนะ แล้วก็หมายเลขเนี่ยหมายเลขนี่ ชงอ นี่99เฮงเฮงเฮงนะ แล้วก็มี เนี่ยเส้นตรงเนี้ยนะตรงด้านล่างเนี่ย ขนแมวปิวๆไปอย่างเงี้ยนะปิวขึ้นไปข้างบนนี่ นี่ ฟึบไปเนี่ยนะ ไหนดูสามกษัตริย์มีไหม นี่สามกษัตริย์ก็มีนะ ต่อไปเป็นทองแดงแล้วกัน ทองแดงก็เป็นกอไก่ แล้วก็มีโค้ดนะ ก็เป็นสีนาคขออภัยนะ ชุบนาคนะชอนอนี่ มีหมายเลขนะ ลงยาจีวรนะแล้วก็ องค์หลวงพ่อพัดนะ องค์หลวงพ่อพัดอย่างนี้ ลงยาน้ำเงินนะแล้วก็ ชุบทองนะชุบทอง นี่ประมาณนี้ กอไก่แล้วโค้ดนะ ชุดกรรมการมีชอทอนะชุบทอง หมายเลขประมาณนี้นะด้านหลังก็ปิวๆอย่างนี้ นี่ อันนี้คือชุด กรรมการนะกรรมการ3เหรียญนะ อันนี้เป็น 2K 2K 9 2K นี่จะสร้าง เท่าไหร่อ่ะ399เหรียญแจกศูนย์จองนะ399เหรียญ มีโค้ดนะ ครับเนี่ยนะครับเนี่ย นะแล้วก็มี 2K แล้วก็เนี่ย เหมือนกันนะมี เรียกว่า ขนแมวนะขนแมวเนี่ย ขนแมวถอดออกไปนี่นะ ตัวตัด หาอะไรมาจดจำดีเนี่ย หูเหรียญหรือเปล่า นะ ก็มีมาให้ดูกันไม่มากสักเท่าไหร่เพราะว่ามีแค่นี้ที่จองมานะเอา อันนี้มาระเบิดซีนเล่นดีกว่านะอันนี้เป็นทองแดงผิวไฟนะทองแดงผิวไฟ สีจะแตกต่างกับ ชุบนาคเมื่อกี้นะนี่แตกต่างกัน แตกต่างไหม แตกต่างไหม ก็ ถ้าดูในนี้มันก็ ดูไม่ค่อยแตกต่างสักเท่าไหร่นะถ้าดูข้างนอกก็ไม่ค่อยแตกต่างสักเท่าไหร่เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าแตกต่างแล้วกันนะ นี่นะ ดูแล้วทองแดงนี่สบายตากว่าเยอะเลยนะนี่ทองแดง อันนี้เป็นเหรียญสร้างมาเพื่อแจกทานนะ999เหรียญ ในการจัดสร้างดอเด็กนะดอเด็กโค้ดดอเด็กนะมีโค้ดนะข้างบน นะถุงมือแหว่งแล้วนะ แล้วก็มีหมายเลขนะ825นะจัดสร้าง999เหรียญ พร้อมกับมีเส้นแตกขนแมวด้วยนี่เห็นไหมแตกขนแมวนะ วิ่งวิ่ง ดูแล้วสบายตากว่านะเนี่ย มี ขอบเขิบเจียเก็บงานนะ แล้วก็ ขอบตัดนะ ขอบตัดก็ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะ เรียบร้อยดีนะ นี่คมมากเลยตัวตัดเนี่ยนะ นี่ ไม่มีปิ้นไม่มีแหว่งเลยนะเนี่ยคมกริบเลยตัดทิ้ง นะ นี่ นี่ พญาราหูประมาณนี้นะครับนี่ ก็เส้น มีเส้นวิ่งลงมานะเส้นวิ่งลงมา ออโต้เลย นี่ นะ วิ่งลงมานี่ เนี่ย หางเหิงนี่นะ เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะ นี่99เฮงเฮงเฮง ข้างล่างก็เขียนว่าหลวงพ่อพัฒนะปุญญกาโมวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ 2563 นี่ ทองแดงนี่จะเห็นรายละเอียดเยอะกว่านะนี่ดูเห็นไหม เส้นขนมงขนแมวเส้นอะไรวิ่งแล้วเนี่ย ประมาณนี้เลยครับ นะ เนี่ย เส้นในจีวรเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยต้องส่องอ่ะถึงจะเห็นถึงความ ชัดเจนนะครับเนี่ยงานนูนประมาณนี้ นะงานนูนประมาณนี้นะ ใครได้เหรียญแจกทานไปเนี่ยหลายท่านเลยนะ10 ท่านนะ10 ท่านได้เหรียญแจกทานไป นะก็เอาไปส่องกันสบายตาเลย นี่ มีเม็ดที่ อันนี้มีไหมเนี่ยอันอื่นมีไหมเนี่ย ใกล้ๆใบหูหลวงพ่อมีเม็ดอยู่เม็ดหนึ่งนี่เห็นไหม มีนะมีเม็ดด้วยนะ ใกล้ๆใบหูหลวงพ่อนะนี่ มีเม็ดอยู่เม็ดหนึ่ง อันนี้เนื้อเนี่ยอันนี้ก็มีนะ ชุบก็มีเนื้อชุบก็มีอันนี้เนื้อชุบมีไหมเนื้อชุบทอง นาคเนี่ยนะมีนะนี่มีเม็ดหนึ่ง แล้วก็ชุบเงินล่ะนี่ชุบเงินนะชุบเงิน ชุบเงิน นี่ก็มีนะครับนะ สรุปว่ามีหมดเลยนะมีเม็ด ใกล้ๆติ่งหูนะติ่งหูซ้ายนะใกล้ๆติ่งหูซ้ายจะมีเม็ดอยู่เม็ดหนึ่งนะ ใกล้ๆนะนี่ นี่ นะสวยงามนะ ดูอีกเหรียญแล้วกันอีกเหรียญก็คือเหรียญ สองกษัตริย์เตรียมมาไหมสองกษัตริย์อยู่นี่ เอ้ยดูไปแล้วนี่ <laughs> ดูไปแล้วก็ไม่ต้องดูแล้วกันนะสองกษัตริย์นะ นี่สองกษัตริย์ 2K อ่ะ ก็ไม่มีอะไรละนะครับก็ลานไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็ขอบารมี ดูหน้ากล่องหน่อยแล้วกันนะเผื่อไปเจอโอ้แต่ข้างนอกเขาเห็นเขาว่าเขารุ่น ก่อนหน้านี้ก็มีเก๊ยันกล่องอะนะเก๊ยันกล่องเลยนะต้อง ศึกษากล่องด้วยนะ บางรุ่นนี่เห็นว่ากล่องทำเหมือนเนี่ยเหมือนมากๆเลยนะนี่ กล่องนี่ อันนี้กล่องนะ อันนี้เป็นรอยปาดมาปาดผมปาดเองอะจริงๆไม่มีรอยนะ <laughs> ผมกรีดออกเองนะ นี่ มีฟอยล์โฟมอันนี้เป็นเหรียญที่ไม่ได้ลุ้นนะส่วนเหรียญลุ้นนี่เขาจะเป็นสีน้ำเงินทั้งหน้าและหลังนะสีเหรียญลุ้นนะผมไม่มีให้ดูเพราะผมไม่ทันได้ลุ้นเลยหมดเสียก่อนนะ ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบารมี หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะ ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านนะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับพรุ่งนี้หวยจะออกแล้วด้วยนะ โอ้ยังไม่ได้ซื้อเลย999นะ ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ